สวัสดีครับ ผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness ผมไปที่ Bangkok Float Center ค่อนข้างบ่อย แล้วคนชอบถามผมว่ามันคืออะไรครับ อย่างแรกนะครับ Bangkok Float Center อยู่ที่โรงแรม Hopeland ชั้น สอง นะครับ ซึ่งอยู่แถวสุขุมวิทตรงข้าม W District นะครับ มันจะเป็น คือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น flotation tank หรือว่าเป็น pod ก็ได้นะครับ มันเป็นอ่างน้ำนั่นเองนะครับ ที่น้ำจะเป็นอุณหภูมิ คือน้ำจะอุณหภูมิเดียวกับร่างกาย แล้วก็จะมีเกลือเยอะมาก เราจะลอยไปนะครับ ซึ่งเมื่อเราดูในอินเทอร์เน็ตครับ เราก็จะมักจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะแบบนอนใส่บิกินี่เปิดเปิดฝาแล้วก็มีไฟเต็มไปหมดนะครับ นั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นภาพที่สวยงามครับ แต่ตามความเป็นจริงนะครับ เราก็จะอาบน้ำคือแก้ผ้าหมด อาบน้ำปิดมือถือ ใส่ที่อุดหู แล้วก็ปิดไฟห้องลงเข้าไปในน้ำนะครับ แล้วก็ลอยไป ปิดฝา แล้วก็ค่อยปิดไฟนะครับพอเราปิดไฟเสร็จปุ๊บ เราก็จะลอยไปครับ ไม่มีอะไร บางคนชอบแบบ ลอยไปนึกถึงเรื่องชีวิตของเขา บางคนจะลอยไปแล้วก็หลับก็ได้นะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แต่มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับใครที่มีปัญหาข้อต่อหรือว่ากล้ามเนื้อนะครับ หรือว่าคนอย่างผมที่ชอบฝึกสมาธินะครับ ลองเข้าไปดูที่ Bangkok Float Center ครับณตอนนี้รู้สึกว่ามีโปรโมชั่นนะครับ ครั้งแรกนะครับเขามี หกสิบ นาทีกับ เก้าสิบ นาทีนะครับ ผมไม่แนะนำ เก้าสิบ นาทีนะครับ ครั้งแรก หกสิบ นาทีไว้ก่อนนะครับ แล้วครั้งที่ สอง จะดีกว่าครั้งแรก เพราะครั้งแรกอาจจะยังเกร็งๆนะครับ ยังไม่เคยชินกับมันนะครับ แต่ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม ครั้งที่ สี่ ก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วณตอนนี้นะครับ บางคนอาจจะกลัวโควิดนะครับ บอกได้เลยครับว่า ผมไม่เคยไปที่ที่แบบไปที่ไหนที่สะอาดเท่ากับ Bangkok Float Center นะครับ บอกได้เลยครับว่าสะอาดมากดีมากสำหรับร่างกายเรานะครับ ถ้าเราต้องการผ่อนคลายฝึกสมาธินะครับ ลองดูครับ Bangkok Float Center.